สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ จ้ามื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน มื้อนี้ลำไยมาเก็บผักอีตู่ค่ะทุกคนนี่ไปให้แม่แกงนะคะ แกงใส่บ่แม่นแกงอิหยังก็อ้าย
ซุปเพิ่นสิเฮ็ดซุป
เพิ่นสิเฮ็ดซุปกับเฮ็ดอ่อมกับเฮ็ดหมกบ่ฮึ
จัก
เฮ็ดหมกนะคะ ใส่หวายค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นนาหนูแดงเนาะค่ะนี่
เดี๋ยวเพิ่นมา
เจ้าของนา
เจ้าของนาเพิ่นค่ะ
<laughs>
เสียงมอเตอร์ไซค์ผู้ใด
มีนกกันยายเพิ่นออกมาแล้ว พวกว่าบักเมาออกมาแล้วผมมีหน่อย
ฮะ
มีหน่อย
เพิ่นสิไปเก็บบักเมาก็มีค่ะทุกคน อู้ผักอีตู่งามคักค่ะ
เอ้า
บักบวบมันแก่แล้วบ่น่ะ
ไปแล้วบ่
บักบวบ
ไปแล้วมันมาสองคนนั่นล่ะ เจ้าก็ขี่ซาเล้งข่อยไป
ฮะ ไปเก็บใหม่บ่
แล้วเพิ่นบ่สิถ่ายคลิปหรือจั่งใดหรือบ่ต้องถ่ายแล้วพอแล้วบ่
พอละมั้งถ่ายหลายแล้ว
นี่ค่ะทุกคนนี่ อันนี้เนี่ยแฮ่งเก็บแฮ่งโป่งเด้อนี่ค่ะยอดอันนี้ ไอ้ผักอีตู่น่ะค่ะนี่งามเนาะ
ผักกะแยงล่ะ
นี่ค่ะผักอีตู่นี่ หอม เอาหลายปานใดอ้าย
อะหมกหนึ่งอะ เล็กจักหน่อย กำมือน้อยๆแล้วก็หยังอีกที่เพิ่นสั่งมาน่ะพริกบ่
นี่แหละค่ะ อยู่บ้านเราบ่ได้ซื้อ
เพิ่นว่าผักกะแยงบ่รึหยัง มีอยู่บ่
มันก็แย่งบ่มีจ้ะ
อ้าวเหรอฟังผิด
ไปอีตู
ครับ
งามเนาะผักอีตู่เนาะ
อืม
เดี๋ยวหุ่นมันก็เลยหก <laughs> ปลา ใช่ถึงบ้านตอนหันแม่นี่มาอย่างวะ
ไปเก็บบักพริกน่ะพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วบ่
เดี๋ยวพริกพี่ใหญ่ นี่นิ่ม
เพิ่นมาหยอดน้ำกรดบ่
พ่อแม่เฮาเนาะ
ผักแพรวบ่น่ะอันนั้น
จ้าพักเพี้ยวพุ่นน่ะปลาใหญ่
อืมผักแพรวก็มีอะ
อืม
บักอันบักตัว
ครับ
อ่ะ
ไป
ถ้าไปเก็บเลย
นี่ค่ะ
ไปสัมภาษณ์พี่ใหญ่นิ่มก่อนแล้วเก็บเอาอีกคนบักพริก
บักพริก
อะ
ลายอยู่หั่นเก็บเอาเลยนี่
ครับ
มันนั่นเด็กไหว้แน่แล้ว
อืม
จะมาหยัง
พริกพันธุ์หยังคือเป็นต้นแบบนี้อันนี้
เออ
ล็อกกี้
บ่ได้ดอดดอกมันบ่ออกแน่น่ะ เปิดหน้าซื่อๆ
อันนั้นก็เป็นบ่อปลาเนาะ บ่อเลี้ยงปลา
เพิ่นเฮ็ดแบบพืชเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ แบบว่า เนาะ นี่อ้ายอธิบายเลยนี่ มีงัว โอ้บักแตงตัวนี้
ตรงนั้นก็เลี้ยงควายครับ
บักแตงใหญ่นี่อ้ายนี่
เลี้ยงควายไว้ตอนนี้ประมาณ 5-6 ตัว ควายงามครับ มีคอกแล้วก็มีบ่อน้ำให้น้องควายลงไปเล่นเวลาร้อน แล้วก็มีบวกน้อยๆทางเทิง ในคอกก็จะมีช่องสำหรับใส่อาหาร พวกเฟือง พวกหญ้า แล้วก็มีแอ่งน้ำของแต่ละตัวครับ มีเขาเอิ้นหยังอะ แนวกัน มุ้ง คล้ายๆมุ้งคนนะครับ แต่ว่าเฮ็ดติดให้น้องควายครับ เพราะว่าในสวนยางนี่ยุงหลายครับ นี่บ้านเพิ่นก็น่ารักครับ เป็นลูกพี่ลูกน้องของคุณลำไยเองเนี่ยครับ ครับ ก็มีแพลนว่าสิกลับมาอยู่บ้าน ว่าสิเฮ็ดตามรอยเพิ่นนี่แหละครับ เลียนแบบเพิ่น มาเบิ่งศึกษาแนวทางไว้ครับ ครับ อันนี้ก็มีบวบเนาะ บวบก็มี บวบเหลี่ยม เอาบวบไปให้แม่แกงบ่ นี่บวบก็มีคือกันนี่ นี่ เอ๊ะ แต่มันยังน้อยอยู่ ผักแพวก็มีครับ
ผักแพวงามๆเนาะ
ผักแพวงามงาม เอาไปกินกับหยังเกาะ แหนมเนืองบ่ เออ แหนมเนืองเราบ่ทันได้กินเนาะ
เออ บ่ทันได้กิน
เอากินมื้อแลงนี่โลด
เออ
เอาสิเฮ็ดหยังแหน่มื้อแลงนี่ มื้อนี้เป็นวันเกิดของคุณลำไยครับมื้อนี้
ก็แหนมเนือง
มื้อเช้าก็พากันไปเฮ็ดบุญถวายอาหารพระ อายุครบเท่าไหร่ปีนี้
38 จะ 39 แล้ว
38 ครับ โอ้ ผักบุ้งอวบมากเลย ดูดิ ต้นอวบมาก <laughs> เออ
ผักแพวไปกินกับอันนั้นเนาะ
แหนมเนืองบ่
อืม
ถั่วฝักยาวเป็นดอกแล้ว
เออ แหนมเนืองน่ะคือพ่อพอดีเลย
อันนี้เป็นสวนยางนะครับ เพิ่นมาเฮ็ดบ้านอยู่ในสวนยาง แล้วก็เลี้ยงควาย เลี้ยงน้องหมาครับ ทางพู้นก็เป็นโซนสวนยาง แล้วก็เพิ่นปลูกหญ้าไว้ให้น้องควายนำครับ 3 ไร่ ส่วนสวนของคุณลำไยก็จะอยู่ด้านบนครับ <chuckles> สวนกับนา อืม อะบ่ต้องเอาของเพิ่นไปหลายดอก อืม
ผักแพรวค่ะ
อืม ครบยัง
อืม
อืม บวบน้อย บ้านแก่
บวบเหลี่ยม
อะ
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเบิ่งคุณผักที่เราได้ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย